สวัสดีค่ะ วันลอยกระทงปีนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาดูความหมายที่เราจะใส่ในกระทงก่อนลอยนะคะ ดอกบานไม่รู้โรย หมายถึงรักหวานยาวนานค่ะ ถ้าเราใส่เงินทองนะคะ ก็หมายถึงเงินในบัญชีใช้กี่ปีก็ไม่หมดนะคะ มีใช้เรื่อยๆค่ะ และถ้าเราใส่ดอกรักในกระทงนะคะ ความหมายก็คือมีความรักที่ดี มีมิตรแท้นะคะ หากประดับประดากระทงด้วยดอกกล้วยไม้นะคะ ก็จะหมายถึงให้มีความสุขกายใจ โรคภัยไม่มีนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ใส่ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองสีเหลืองนะคะ ก็หมายถึงการงานดีนะคะ งานรุ่ง มีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองค่ะ ถ้าเราใส่ข้าวสารลงไปในกระทงนะคะ หมายถึงมีแต่ความโชคดีนะคะ มีคนพร้อมที่จะอุปถัมภ์นะคะ หรือมีคนพร้อมเปย์นั่นเองค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ถ้าหากเราใส่ไปแล้วความรู้สึกเราก็คงจะดีไปตามสิ่งของและก็ความหมายนะคะ สำหรับลอยกระทงปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานลอยกระทงค่ะ สวัสดีค่ะ